ข้อนี้เป็นข้อสอบ A-Level คณิตศาสตร์ประยุกต์สอง สอบไปเมื่อมีนาหกเจ็ดนะครับ ก็เป็นเรื่องฟังก์ชันนะ ฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันของราคาเสื้อ เมื่อซื้อเสื้อทั้งหมด x ตัว แต่ละตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันขั้นบันไดนะครับ ก็มีสองเงื่อนไข xx คือจำนวนตัวเนี่ยถ้าซื้อน้อยกว่าหรือเท่ากับร้อยตัว ก็ให้คำนวณจากเนี่ยเงื่อนไขบน ส่วนถ้าซื้อมากกว่าร้อยตัวก็คำนวณจากเงื่อนไขล่างนะครับ ถ้าตีความง่ายๆก็คือตัวนี้ตัวละแล้วกันนะครับเนี่ยตัวละสองร้อยอันนี้ก็ตัวละร้อยห้าสิบเนี่ยยิ่งซื้อมากก็ได้ราคาลดนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับไปซื้อทั้งหมดแปดสิบตัว ก็ต้องเข้าเงื่อนไข บนนะครับอขอใช้เงื่อนไขหนึ่งกับสองนะเพราะแปดสิบตัวก็คือเงื่อนไขหนึ่ง ถามว่าเสียเงินเท่าไหร่ก็ต้องเอาสองร้อยคูณด้วยจำนวนตัว ก็เป็นสองร้อยคูณแปดสิบ ครั้งที่สองครับไปซื้อหนึ่งร้อยห้าสิบตัว ก็ต้องได้ราคาข้างล่างนะเนี่ยมากกว่าร้อยตัวก็ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบตัว เสร็จแล้วบวกกัน ตรงนี้ได้ หนึ่งหมื่นหกพัน ตรงนี้สิบห้า สิบห้า สองร้อยยี่สิบห้า ศูนย์ สองตัว บวกกันนะครับก็เป็น สามหมื่นแปดพันห้าร้อย ตอบข้อ สามนะครับ ฝากกดติดตามหัวใจบันทึกแล้วก็กดแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับขอบคุณครับ